สวัสดีค่ะเด็กๆ การเรียนออนไลน์ วิชาสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตวันนี้ หน่วยโรงเรียนแสนรัก เรื่องหน้าที่ของบุคคลในโรงเรียน และสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียน เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยค่ะ บุคคลในโรงเรียนที่เด็กๆควรรู้จักนะคะ คนแรกผู้อำนวยการทำหน้าที่ดูแลระบบทั้งโรงเรียน ซึ่งผู้อำนวยการของโรงเรียนดวงวิภานะคะ ก็คือดรโชลี สกุลเอี่ยมไพบูลย์นั่นเองค่ะ ต่อมา คุณครู มีหน้าที่ดูแลนักเรียน จัดทำกิจกรรมการเรียนการสอน และฝึกระเบียบวินัยให้กับเด็กๆค่ะ แม่บ้าน มีหน้าที่ทำความสะอาดบริเวณต่างๆภายในโรงเรียน และห้องเรียนให้เรียบร้อยอยู่ตลอดเวลาค่ะ ภารโรง มีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยต่างๆภายในบริเวณโรงเรียน และรอบๆบริเวณโรงเรียนค่ะ แม่ครัว มีหน้าที่ประกอบอาหารให้เด็กๆรับประทานค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ คุณครูจะมาแนะนำสถานที่ต่างๆในโรงเรียนนะคะ ว่าประกอบด้วยห้องเรียนอะไรบ้าง หนึ่งเลย ห้องเรียน เป็นห้องสำหรับจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ภายในห้องเรียนนะคะ จะมีโต๊ะเก้าอี้ กระดานไวท์บอร์ด โปรเจคเตอร์ ชั้นวางกระเป๋า และมุมเสริมประสบการณ์ต่างๆค่ะ ต่อมา ห้องคอมพิวเตอร์ เป็นห้องเรียนที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์มากมายหลายเครื่อง ไว้สำหรับให้เด็กๆ ได้เรียนรู้วิธีการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้น และการใช้โปรแกรมต่างๆค่ะ ต่อมา ห้องเรียนภาษาอังกฤษ จะมีสองห้องนะคะ ห้องแรกอยู่ที่ตึกอนุบาล ติดกับห้องเรียนเตรียมอนุบาล และห้องที่สองจะอยู่ที่โรงอาหารค่ะ ต่อมา ห้องพยาบาลของระดับชั้นอนุบาล จะอยู่ติดกับห้องวิชาการ ภายในห้องนะคะ จะมีเตียงสำหรับให้เด็กๆที่ป่วย ได้นอนพัก และมียาให้เด็กได้รับประทาน เมื่อพบว่ามีอาการป่วย ซึ่งการรับประทานยานั้น จะต้องอยู่ในความดูแลของคุณครูประจำห้องเท่านั้นค่ะ ต่อมา ห้องวิชาการอนุบาล จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตึกอนุบาล คุณครูที่อยู่ประจำห้องนี้นะคะ ก็คือคุณครูน้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งภายในห้องจะมีสื่อการเรียนการสอนหลายประเภทเลยค่ะ ต่อมา ห้องสมุด อยู่บริเวณชั้นสองของตึกประถม ภายในห้องนะคะ จะมีหนังสือมากมาย เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมค่ะ ต่อมาห้องน้ำเป็นสถานที่ให้เด็กๆไว้ใช้เมื่อปวดปัสสาวะ อุจจาระ โดยห้องน้ำนั้นจะแยกชายหญิงออกจากกันค่ะ ต่อมาห้องเรียนสเต็มจะอยู่ชั้นสองของตึกอนุบาล ภายในห้องเรียนนะคะ จะมีอุปกรณ์การทดลองวิทยาศาสตร์มากมายหลายชนิดเลยค่ะ ต่อมาโรงอาหารเป็นสถานที่สำหรับให้เด็กๆนั่งรับประทานอาหารกลางวันและอาหารว่างบ่าย ในช่วงที่มีการระบาดของโรคโควิดนะคะ ทางโรงเรียนได้ทำฉากกั้นไว้ที่โต๊ะด้วยค่ะ สถานที่สุดท้ายภายในโรงเรียนนั่นคือสระว่ายน้ำค่ะ สระว่ายน้ำของโรงเรียน ถ้าเด็กๆเดินเข้าประตูทางด้านหน้า สระจะอยู่ทางขวามือ มีบันไดเดินขึ้นไป สำหรับสระว่ายน้ำของโรงเรียนนั้นจะมีหลังคาคลุมสระเพื่อป้องกันแสงแดด ป้องกันฝน หรือเศษใบไม้ต่างๆ ภายในสระจะมีระดับความตื้น ลึกแตกต่างกันออกไป และน้ำภายในสระจะมีการควบคุมคลอรีนตลอดเวลา เด็กๆจะลงสระว่ายน้ำได้เมื่อถึงชั่วโมงเรียน และมีคุณครูคอยดูแลตลอดเวลานะคะ วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำนะคะ ก่อนอื่นเลย เด็กๆเตรียมดินสอ สีเทียน พร้อมกับหนังสือที่จะใช้ทำแบบฝึกหัดค่ะ ซึ่งหนังสือที่จะใช้ทำแบบฝึกหัดในวันนี้ คือหนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กค่ะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า สิบห้า นะคะ คำสั่งค่ะ ให้เด็กๆระบายสีภาพ และลากเส้นโยงภาพให้สัมพันธ์กับคำ ก่อนอื่นเลย เด็กๆสังเกตดูว่าบุคคลของแต่ละภาพนะคะ คือใคร และมีหน้าที่แตกต่างกันอย่างไร ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นโยงจากภาพไปหาคำให้สัมพันธ์กันค่ะ แล้วระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ แบบฝึกหัดอีกหนึ่งหน้านะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า สิบหก ค่ะ คำสั่งนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพกิจกรรม กับภาพสถานที่ให้สัมพันธ์กัน เด็กๆสังเกตดูภาพแต่ละกิจกรรมนะคะ ว่าเกิดขึ้นที่สถานที่ใด แล้วเด็กๆใช้ดินสอลากเส้นโยงจากภาพกิจกรรมนั้น ไปหาสถานที่ให้ถูกต้องค่ะ